สวัสดีครับ เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์มานานแล้วเหรอครับ
เติมตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่มาใหม่ๆเลยครับ
เครื่องแรงไหม
เครื่องแรงวิ่งดีไม่เชื่อลองเติมดูดิ
วันๆพี่ทำอะไรบ้างครับ
วันๆเหรอก็ขี่ตรวจพวกทำผิดกฎจราจรไล่จับรถซิ่งพวกเนี้ยสกปรกสกปรกบ้านเมืองต่อให้ไปก่อนเลยเดี๋ยวไปเจอข้างหน้า
ทันนะพี่
บิดปืดเลยไม่ต้องห่วงถามเลยโหพี่เติมน้ำมันอะไรทำไมเครื่องแรงจังไม่รู้หรอกผมใช้แก๊สโซฮอล์อยากจะจับหูมาไหมใกล้แล้วตะโกนใส่หู
ดีพี่
ใช้แก๊สโซฮอล์แก๊สโซฮอล์แก๊สโซฮอล์
มั่นใจใช้ได้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่ แล้วก็มีคนช่วยอยู่แค่เนี้ย แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ ครับ ครับ และถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลงล่ะ อยากรู้ไหมพวกเราจะทำยังไง ครับ คงลืมไปว่ามีอยู่แค่ในนิทาน สุดท้ายก็โทษกัน ในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเรื่อยๆถึงเวลาหรือยังที่พวกเราจะรู้จักคำว่า
สวัสดีครับ ผมนายพงศธรนารีพันธ์ครับ
ผมนาย Nipat Rojjananawin ครับ
และสำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอเรื่องมารยาทในการใช้รถโดยสารประจำทางครับ แต่ว่าสมัยก่อนเนี้ยการเดินทางของเราจะมีแค่ไม่กี่ประเภทครับผมอย่างเช่น การเดินทางโดยเรือครับ เพราะว่าเรือเนี่ยเราสามารถพายไปยังที่ต่างๆได้ในละแวกใกล้ๆครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังมีแม่น้ำลำคลองหรือต้นไม้ที่ยังเยอะอยู่ครับซึ่งต่างจากสมัยนี้ครับเพราะว่าเปลี่ยนเป็นถนนหมดแล้วครับแล้วก็ยังมีการขี่จักรยานครับขี่จักรยานตามท้องทุ่งนาตามร่องนาหรืออะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็ยังมีการโดยสารโดยรถไฟครับถ้าเกิดเราจะไปต่างจังหวัดจริงๆเนี่ยเราต้องรถไฟครับเพราะว่าการที่เราจะพายเรือหรือขี่จักรยานไปเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นหลายเดือนได้ครับผมแตกต่างกับความสะดวกสบายในสมัยปัจจุบันมากครับผม
ปัจจุบันนะครับการเดินทางนะครับมีหลายประเภทนะครับ เช่นรถตู้ BTS MRT หรือรถโดยสารประจำทางนะครับ ซึ่งมีกฎระเบียบที่แตกต่างกันนะครับ รวมถึงผู้ใช้และผู้ให้บริการนะครับ ควรทำตามกฎระเบียบนั้นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการบริการครับ รวมถึงมารยาทในการโดยสารประจำทางด้วยครับ
และสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับมารยาทที่ถูกต้องในการใช้รถโดยสารประจำทางครับผมตามพวกผมกันมาเลยครับ
กรุงเทพมหานครมีการเดินทางหลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น การใช้รถไฟฟ้า BTS การใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT การใช้รถไฟฟ้า BTS จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีความเร่งด่วนในการเดินทาง ใช้เวลาในความรวดเร็วในการเดินทาง แต่ในความเร่งด่วนนั้น บางคนอาจจะลืมมารยาทบางอย่างไป วันนี้เรามาดูกันว่ามารยาทที่ควรพึงกระทำและไม่ควรพึงกระทำนั้นมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
ครับสำหรับมารยาทก่อนการใช้รถไฟฟ้า BTS นะครับ ข้อแรกคือการต่อแถวซื้อตั๋วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการแซงคิว ข้อที่ 2 ควรเช็คสิ่งของต้องห้ามก่อนขึ้นรถไฟฟ้า BTS ข้อที่ 3 การขึ้นบันไดเลื่อนควรเดินชิดขวา และข้อที่ 4 ควรยืนหลังเส้นเหลืองเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
สำหรับมารยาทเมื่ออยู่ในรถโดยสารประจำทาง BTS ข้อที่ 1 ไม่พูดคุยส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น ข้อที่ 2 ไม่ยืนพิงเสา ข้อที่ 3 เอื้อเฟื้อที่นั่งให้แก่เด็ก สตรีมีครรภ์ คนชรา และพระภิกษุสงฆ์ ข้อที่ 4 ไม่ยืนพิงประตูเพราะอาจเกิดอันตรายได้ ข้อที่ 5 เดินเข้าด้านในขบวนรถทันที เพื่อไม่ให้กีดขวางทางของผู้อื่น และข้อที่ 6 เมื่อถึงที่หมายแล้ว ควรตรวจสอบสัมภาระและระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถกับชานชาลา
ครับ นี่คือกฎกติกามารยาทต่างๆ ในการใช้รถไฟฟ้า BTS นะครับ ถ้าคนไทยสามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ตั้งไว้ได้ ก็จะทำให้สังคมไทยน่าอยู่ขึ้นไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน หรือที่ทุกคนเรียกว่า MRT นะครับ สิ่งที่ผมเห็นในปัจจุบันในการเสียมารยาทในการใช้รถไฟฟ้าใต้ดินแห่งนี้นะครับ จัดได้ว่าเป็นแหล่งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งสิ้น ที่ทุกคนต้องได้เจอ และได้พบกับพฤติกรรมปัญหาแย่ๆเหล่านี้นะครับ วันนี้เราจะให้คุณเพชรยกตัวอย่างพฤติกรรมแย่ๆที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ครับ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับหนึ่งนะครับ การสูบบุหรี่ครับ อาจทำให้คนอื่นเสียสุขภาพหรือเป็นโรคมะเร็งได้นะครับสองครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปภายในครับ อาจจะไปปัสสาวะทำให้คนอื่นสกปรกได้ครับสามครับ ห้ามนำลูกโป่งเข้าไปข้างในนะครับ อาจจะไปกีดขวางคนอื่นได้นะครับสี่ครับ ห้ามนำอาหารเข้าไปกินนะครับ เพราะอาจจะแบบไปส่งกลิ่นให้คนอื่น ไม่พอใจได้ครับ 5ครับ ห้ามนำกล้องเข้าไปข้างในนะครับ เพราะเขาไม่ให้ถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอนะครับ
นี่ก็คือมารยาทในการใช้ MRT นะครับ และก่อนจากกันไปวันนี้ ผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันทำตามกฎข้อบังคับที่เขากำหนดไว้นะครับ และทุกคนจะเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
รถตู้นั้นเป็นรถโดยสารที่เป็นที่นิยมมากในสังคมปัจจุบันนะครับ เพราะมีความสะดวกสบายและมีค่าโดยสารที่คุ้มค่ากับการใช้บริการนะครับ แต่ก่อนเนี่ยรถตู้ไม่ได้เป็นที่แพร่หลายเหมือนในสังคมปัจจุบันนะครับ ก็มารยาทในการใช้รถตู้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เรามาดูครับว่ามารยาทในการใช้รถตู้เนี่ยควรมีอะไรบ้าง
ครับ การคุยโทรศัพท์นะครับ รถตู้เป็นรถสาธารณะ ถ้าเราคุยโทรศัพท์เสียงดังในรถสาธารณะครับ ก็อาจจะทำให้ผู้โดยสารท่านอื่นๆ เกิดความรำคาญได้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีธุระจริง ๆ ที่ต้องใช้โทรศัพท์ เราก็สามารถที่จะใช้ได้ครับ แต่ควรมีระดับน้ำเสียงที่เบาลงหน่อยนะครับ อีกอย่างก็คือการกินอาหารนะครับ การทานอาหารในรถตู้นะครับ อย่างที่เรารู้กันก็คือว่ารถตู้เป็นรถแอร์ ถ้าเรากินอาหารในรถนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นนี้ส่งออกมาแบบอาจจะเหม็นทำให้ผู้โดยสารท่านอื่นๆ ไม่ชอบนะครับ
ก็การแซงคิวนะครับ ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นกันได้บ่อยนะครับ ว่ามีการแซงคิวขึ้นรถตู้ก่อนบ่อยมาก ก็ด้วยความแบบเห็นแก่ตัวของผู้คนในสังคมปัจจุบันมีมากขึ้นนะครับมารยาทในการต่อแถวขึ้นรถตู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ แล้วก็การขึ้นก่อนครับ คนขึ้นก่อนเนี่ยมักจะไม่ขึ้นไปนั่งชิดในนะครับ ต่างนั่งตามใจตนเอง จนทำให้คนขึ้นที่หลังเนี่ยมักนั่งลำบากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าบทสัมภาษณ์ที่เราจะไปสัมภาษณ์คนใช้บริการรถตู้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับ ก็นะครับ อยากรู้ว่าใช้รถตู้บ่อยหรือเปล่า
ก็บ่อยนะคะ
ปกติใช้รถตู้บ่อยไหม
เวลามีธุระที่จะต้องเข้าไป field อะไรอย่างงี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งรถตู้ไปหรือแบบเข้ากรุงเทพก็จะใช้รถตู้เป็นหลักค่ะ
แล้วแบบเวลาขึ้นรถตู้อะครับ แบบเจอแบบส่วนมากจะเจอแบบผู้โดยสารแบบยังไงอะครับ
ก็เจอแบบบางครั้งที่แบบเอาอาหารเข้ามากินในรถตู้อย่างงี้ก็จะส่งกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกมาเพราะว่าปกติเป็นคนเมารถด้วยก็เจอกลิ่นแบบนี้เข้าไปก็รับไม่ได้เหมือนกันแล้วก็บางครั้งก็คนขับรถตู้เองก็เวลาสูบบุหรี่เสร็จก็จะเข้ามาในรถเลยกลิ่นมันก็จะอัดอยู่ในรถตู้ก็มันเป็นกลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์มากๆเลย
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จากที่เราได้สัมภาษณ์ผู้โดยสารที่ใช้รถตู้นะครับ ปัญหาหลักๆที่เราได้สัมภาษณ์มาก็คือ
การคุยโทรศัพท์เสียงดังนะครับ การรับประทานอาหารบนรถ แล้วก็การสูบบุหรี่นะครับส่งกลิ่นเหม็นให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ถือเป็นมารยาทในการใช้รถตู้นะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะครับ ว่าควรทำอย่างไรบ้างขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนจะมาพูดถึงมารยาทบนรถโดยสารประจำทางประเภทรถเมล์นะครับ ครับวันนี้นะครับเราสองคนจะมาพูดเกี่ยวกับมารยาทบนรถโดยสารประจำทางนะครับ การมีมารยาทบนรถโดยสารประจำทางนะครับ คือการปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้วางเอาไว้ และโอกาสนี้ผมจะขอพูด มารยาทบนรถเมล์นะครับ
ใช่แล้วครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่ รถเมล์นั้นเป็นทางเลือกหนึ่งของการเดินทางของคนปัจจุบัน ซึ่งรถเมล์นั้นมีมากมายหลากหลายเส้นทาง เราควรที่จะมีน้ำใจหรือมีมารยาทในการใช้รถเมล์ครับ
ใช่ครับ อย่างเช่นการนั่งให้ถูกที่ เพราะบนรถเมล์นะครับ ด้านหลังคนขับ บริเวณตรงนั้นจะเป็นที่นั่งสำหรับ พระภิกษุ สามเณรแม่ชี สตรีและคนชรา เราจึงควรหลีกเลี่ยงในการนั่งในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การขึ้น การลง การนั่งหรือการยืนนะครับ เราควรที่จะมีน้ำใจให้กันด้วยนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นจะเกิดอุบัติเหตุ แก่ผู้ใช้ได้นะครับ
ครับ และมารยาทบนรถเมล์นะครับ ยังมีอีกมากมายอย่างเช่น การเตรียมค่าโดยสารให้พร้อม การไม่ส่งเสียงดัง การไม่รบกวนผู้อื่น และการเดินทางด้วยรถเมล์นะครับ ช่วยประหยัดเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทางนี้อีกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ไหนๆเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการใช้รถประจำทางนะครับ ก็คือรถเมล์นะครับ ที่เพื่อนได้บอกกันไปอย่างที่เมื่อกี้นะครับ วันนี้เรามาทำไมกันที่นี่ครับ
เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้รถเมล์ครับว่า
สัมภาษณ์เหรอครับ
เป็นยังไงเลยนะครับ
ลองไปสัมภาษณ์หน่อยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ขอโทษนะครับพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ นั่งนะครับ พอดีพี่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้รถเมล์บ่อยไหมครับ ใช้รถเมล์บ่อยไหมครับ
ก็ในช่วงเนี้ยฝึกงานอยู่ก็ใช้บ่อย
อ๋อ
อ่าฮะก็ใช้ทุกวันเช้าเย็น
ใช้สายไหนครับ
ก็อยู่แถวพระราม2อ่ะฝึกแถวนู้นใช่
แล้วพี่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเสียมารยาทบนรถเมล์บ่อยไหมครับ
อ๋อก็ถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็ถ้าในส่วนของคนขับอ่ะคือเขาจะแบบโวยวายอะไรอย่างเงี้ยถ้ารถติดนี่คือเขาโวยวายทันทีเลยแบบ อันเนี้ยคือจะเจอบ่อยเลยโวยวายแล้วก็ด่าอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ แล้วก็ถ้าแบบมารยาทอื่นๆก็ยังไงอ่ะพวกแบบคือเห็นคนแก่อะไรเด็ก คือเขาจะมารยาทช่วงคือสมัยเนี้ยจิตใต้สำนึกของคนอ่ะมันจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
นึกเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยคือในเรื่องเนี้ยมันจะน้อยลง เออคือผู้หญิงคนแก่อะไรอย่างเงี้ย คือบางคนก็ทนดูได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่บางคนก็ไม่ไหวจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อครับ
ต่อไปนะครับเราไปถามกลุ่มของนักเรียนกันบ้างนะครับ ว่า
รู้สึกยังไงครับ เกี่ยวกับการใช้รถเมล์ครับ
ครับไปดูเลยครับ
ดูกันเลยครับผม ตามมาเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆเรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
น้องครับ ขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีครับ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีครับ น้องเรียนโรงเรียนอะไรครับ
ชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารครับ
อยู่ไกลไหมครับ จากที่นี่
ไม่ไกลครับ
นั่งรถเมล์ไปเหรอครับ
เดินเอาก็ถึงแล้วครับ
อ๋อครับครับ ไม่ทราบว่าน้องเคยใช้รถเมล์บ่อยไหมครับ
บางวันครับ ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ
อ๋อ น้องอะครับ
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ
น้องอะครับ
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ
มีประสบการณ์ยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับการผิดมารยาทบนรถเมล์ครับที่เราเคยเจอครับ เอาแบบเด็ดๆเลยนะครับ
เขาด่ากันในโทรศัพท์คุยโทรศัพท์เสียงดังครับ
อ๋อ นั่งติดน้องเลยใช่ไหมครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เขาเสียมารยาทมากครับ
ไม่ไหวใช่ไหมครับ ไม่ไหวใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห น้องอะครับ
ก็แบบว่าเขาแบบขี่รถเร็วอะไรพวกเนี้ยแบบทำให้แบบขี่ไปแล้วก็เบรก
มึนหัวใช่ไหมครับ
ครับผม
น้องอะครับ เอาเลยครับพูดเลย ขอบคุณมากครับสุดยอดมากครับน้อง
พี่ก็ขอขอบคุณมากครับน้องๆ
ครับ เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ
ครับ
ครับ
หลังจากที่ได้สัมภาษณ์กันมานะครับ พี่โต้คิดว่าปัญหาเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ ที่พบบ่อยที่สุดพี่โต้คิดว่าเป็นเรื่องอะไรครับ
สำหรับผมเลยครับ ที่สัมภาษณ์กันมาครับหนึ่งครับผู้ใช้บริการรถเมล์คุยโทรศัพท์เสียงดังครับรบกวนคนอื่น สองครับ ผู้ขับรถเมล์ไม่มีมารยาทครับ ขับรถเร็ว จอดไม่ตรงป้ายรถเมล์นะครับ
ซิ่งด้วยใช่ไหมครับ
ซิ่งด้วยครับสำหรับพวกผมนะครับ
เรื่องการใช้มารยาทบนรถเมล์นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ